Happy new year! Och jag älskar min mamma dagen. Jag älskar min familj och jag älskar min dag. Och jag älskar min mamma och jag älskar min stora bror och mamma. Gott nytt år! Happy new year! Svaret är på mig. เ้ย Happy, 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 Happy New Year Happy New Year Thank you Bye bye มาหมห่า Hello Hello สวัสดีปีใหม่ Happy New Year สวัสดีปีใหม่นะคะ Happy New Year สว,ส,สวัสดีพี่ไม้สวัสดีพี่ไม้่สวัสดีพี่มไม้ค่ะสวัสดีพี่ไม้ค่ะฮะนี่มันตกค่ะโอ้ชอบดีจังเลย สวัสดีปีใหมส่ส่งส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หิมะตกค่ะว้าวได้หมิมะตกแบบ Happy ี e w Year ขึ้นมาลูก มีพูกเขาไม่ให้จุดใกล้บ้านต้องไปจุดไกลๆแต่ก็จะมีคนแอบจุดโอ้ยทิตต้าเนี่ว้าวว้าวทิต้าว้าวว้าวเาทิตตาเอตเ้ารืเปเห็นไหมลก าจากนูน่นไกลๆจากข้างนนพี่น้องว้าวสพีอ่ะกตุกับได้อุกซับนเป็นวันที่ด wow. wow. ี oh. บอกเป็นว the oh, mm. yeah. uh ัน huh. ที่ดีเลยเยอสก็จะสายเลยอ๋อฟิกส์เนอร์ขี้มาตกด้วย วู้าวว้วว้าววาวว้าวว้าววาววนาวว้าวว่าว้าววายววา้า้า้า่นา